สวีดัสสวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับกิตตี้โคตรวินเทจกับรายการโคตรวินเทจ อ่าอันดับแรกก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมนะอาจจะห่างหายไปนานนะฮะกับคอนเทนต์เสื้อนะฮะอ่าแต่น้องขออ่าประชาสัมพันธ์โฆษณาตรงนี้นิดนึงนะครับผมยังไงก็ฝากผลงานใหม่อ่าของพวกเราด้วยนะครับนะเป็นวงโคจรนะครับผมก็เป็นเพลงภาวนากับความจริงนั่นเองครับอ่าเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ให้ตรงนี้นะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมไปฟังกันนะครับผมอ่ะโอเค วันนี้เราก็กลับมาในวงการของเสื้ออีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะก็ช่วงนี้ก็อาจจะภารกิจเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะวันนี้อ่าผมมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในสำหรับคนที่อ่า อาจจะต้องการ แนวหรือว่าไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวอีกแนวหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้ประเทศไทยเรานะฮะ เป็นหน้าหนาวนะครับผมนะแต่อาจจะหนาวประมาณ สามสี่ วัน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะอาจถือว่าเป็นฤดูหนาวแล้วนะฮะผมก็มี เสื้อเสื้ออีกหนึ่งอีกหนึ่งแฟชั่นฮะที่จะเอามา แนะนำพี่ๆทุกคนนะครับผมนะคิดว่าอาจจะเป็นการผสมผสานระหว่างแนวกีฬาสปอร์ตกับแนว street นะครับผมก็ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของเสื้อยืดฮอกกี้นะครับผมนะเฮ้ยเขาเรียกเสื้อยืดไหมอะ <laughs> เสื้อฮอกกี้แล้วกันนะครับผมนะเป็นเสื้อฮอกกี้นะครับผมเสื้อฮอกกี้คืออะไรก็หลักๆแล้วจริงๆมันก็เป็นเสื้อที่ใช้ในการแข่งขันกีฬานะผมนะที่อยู่ในลานสเก็ตน้ำแข็งนะครับผมนะแต่วันนี้พิเศษจริงๆของผมเองก็สะสมเยอะเหมือนกันนะประมาณสามสิบตัวก็วันนี้จะเอา อ่าสักส่วนหนึ่งแล้วกันเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะว่ามันจะมีลายไหนบ้างอะไรบ้างและที่สำคัญนะครับผมมันเป็นเสื้อฮอกกี้ที่คิดว่าราคามันไม่ได้แพงเท่ากับเสื้อวินเทจขนาดนั้นแต่ มันได้เรื่องของหน้าผ้าเซเลบหน้าผ้าเซเลบคืออะไรก็ก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมนะว่าพวกเซเลบริตี้ดังๆเขาใส่ฮอกกี้กันเยอะแยะไปนะครับผมนะอ่ะก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยตัวแรกนะครับผมนะอ่าผมก็สารภาพตรงๆว่าผมอ่ะไม่ได้รู้จักทีมฮอกกี้เป็นส่วนตัวแล้วก็เอาตรงๆผมไม่รู้จักกีฬานี้สักในเชิงลึกสักเท่าไหร่นะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมอาจจะเอาตัวที่ผมมีแล้วก็เป็นตัวที่เซเลบใส่นะครับผมนะอ่ะเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้ผมจะเอาตัวไหนมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม อ่ะปั๊บนี่เป็นทีม Rangers นะครับผม Rangers นะครับผมนี่ ตัวนี้นะฮะจัสตินบีเบอร์ใส่นะครับผมมาเดี๋ยวทิ้งรูปไว้ดูนะครับผมนะนี่เป็นไง จัสตินบีเบอร์ใส่นะครับผมตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่ จัดว่าเป็นแฟชั่นที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับหน้าหนาวนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่คิดว่า ฉันเบื่อในการแต่งตัวเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะตัวนี้ก็เหมาะอยู่นะครับผมนะอ่ะตัวต่อไป ดูเร็วๆกันเลยนี่อีกหนึ่งตัว ผมก็ไม่รู้แล้วเขาเรียกทีมอะไรนะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นกีฬาฮอกกี้เห็นไหม ตัวนี้ก็จัสตินบีเบอร์ใส่นะครับเดี๋ยวผมก็ทิ้งรูปให้ดูทุกๆตัวเลยแล้วกันนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม อีกตัวหนึ่ง จัสตินบีเบอร์ใส่ยืนคู่กับเอ่ออะไรนะ ดีเจกาเลตเหรอผมไม่แน่ใจ ไม่โตรอนโต้ครับผม อันนี้ก็เป็น งานยุคเก่าและตัวนี้รู้สึกว่าจะเก่ากว่าทุกๆตัวนะครับผมนะโตรอนโต้ ราคาไม่ได้แพงมากนะเพื่อนๆราคาก็แบบหลักร้อยหลักพันพันนิดๆพันกลางๆถึงสองพันนะครับก็แล้วแต่สภาพแล้วก็ ร้านค้าว่าเขาได้มาเท่าไหร่ยังไงแต่ว่ามันจะมีงานเยอะมากเพื่อนๆจะเป็นงานแบบ replica งาน player งานแบบ เยอะมากอ่ะจะมีงานปักงานสกรีนอะไรเงี้ยก็ไปเลือกซื้อเลือกช็อปเอาได้นะครับผมนะตามเพจ Facebook ทั่วไปเลยนะครับผมนะอ่ะตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับผม จัสตินบีเบอร์ใส่ครับปั๊บนี่ไง ผมว่ามันสวยนะแล้วก็ ไม่ร้อนเพราะว่ามันเป็นผ้ากีฬานะใส่แล้วมันรู้สึกว่ามัน จะสบายหมายถึงว่า มันไม่ได้แบบเหมือนเสื้อยีนอะไรเงี้ยมันจะโล่งกว่าแล้วก็รูขุมขนเสื้อมันจะเยอะกว่า นี่ แวนคูเวอร์ อย่างสวยเพื่อนๆสวยจริง เป็นของอ่า Reebok เป็นแบรนด์ Reebok นะครับส่วนมากที่ผมมีจะเป็นแบรนด์ Reebok เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับผมนะ ตัวต่อไปตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเซเลบใส่เยอะมากแล้วก็พวกแบบเมืองนอกใส่เยอะมากเลยนะครับผมอ่ะเป็นทีม Blackhawks นั่นเองครับผม อินเดียนตัวนี้ครับจัดว่าเป็นเสื้อที่ผมเห็นเห็นแบบ เห็นบ่อยที่สุดอ่ะ นี่เป็น ของ Reebok นะครับผม Reebok มันจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆมีอีกหนึ่งตัวเป็นตัวโปรดตัวรักผมเลยนะครับผมนะอ่าเป็นทีม Duck นะผมเห็นในภาพยนตร์เขาใส่กันผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมัน mass หรือไม่ mass นะแต่ว่าผมได้มาในความบังเอิญมากตัวนี้นี่ Duck นะครับผม คอนเวย์นะครับผม เบอร์เก้าหกนะ จัดว่า เป็นตัวห่วงผมเลยตัวนี้ สวยมากๆครับเพื่อนๆเสื้อฮอกกี้นะครับผมนะก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ อยากจะแต่งตัวง่ายๆ แล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบออกแนว street อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบไปหาแบบของแพงอะไรขนาดนั้นแบบหลักหมื่นหลักอะไรเงี้ยครับ อ่าฮอกกี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ที่เหมาะกับคนที่อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้อยากแบบใช้เงินเยอะมากกับการซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่นะผมก็ก็ก็จะแนะนำ way นี้มาก็ ใส่ก็สวยด้วยแล้วก็ออกแนว street นะฮะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงแล้วก็เป็นหน้าผ้าของเซเลบริตี้หลายๆ คนที่เขาใส่คือ จะมีจัสตินบีเบอร์เลดี้กาก้ามีแรปเปอร์ทั่วไปนะแล้วก็คนไทยก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าผมอาจจะหารูปไม่หมดนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมอาจจะมาทำ อี พี สองนะครับผมนะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะหวังว่าพี่ๆทุกคนนะคงจะชอบแล้วก็มีความสุขนะฮะกับการได้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่อยๆของพวกเราวงโคจรนะฮะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะกลับมากันเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ก็ อี พี หน้าคอยติดตามแล้วกันนะฮะว่าเรามีอะไรก่อนที่จะลากันไปนะครับน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันนะครับ อี พี หน้าครับผมกิ๊กวงโคจร สวัสดีครับบ๊ายบาย